ช่วงครอบครัวชูรัก
ก็ไม่ผิดไปจากไปจากที่ที่ที่หวังเอาไว้นะครับเขาก็เป็น ภรรยาที่ดีเป็นคุณแม่ที่ดี
พี่เขาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ สามารถแบบดูแลเราได้
ผมจะค่อนข้างบกพร่องในเรื่องของการ ตามใจลูก
พี่อันเวลาเขางอนก็จะมีแบบ ไม่พูดไม่จาจะเฉยเฉย
เขาสามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้ แต่ในขณะเดียวกันอยู่บ้านก็ไม่ใช่แบบว่า กระดิกเท้าแล้วเรียกคนใช้บอกเธอทำกับข้าวดิอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ้ยทำไม่เป็น ไปซื้อกันเถอะ มันก็มันก็อาจจะแปลกๆอยู่หน่อยๆเผอิญว่าเขาทำเป็น รับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีมาก คุณเชอรี่ก็พื้นฐานของมันจะมาจากใจเย็นนั่นแหละฮะ คือมันก็จะมีปัญหาอะไรต่างๆนานาซึ่งโอเคทุกครอบครัวต้องเจอ เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรก็แล้วแต่นะ พอถึงเวลาแล้วเนี่ยผมกลายเป็นว่าเฮ้ยพอเจอปัญหาเข้าไปผมอึ้งทำอะไรไม่ถูก หรือไม่บางทีก็ออกไปในแนวแบบ หายตัวไปเลย นึกอะไรไม่ออกแต่เออเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ที่พอรับเข้าไปปั๊บน่าจะเป็นน่าจะเป็นจุดจุดแข็งของเขาเลยนะจุดขายเลย
จุดขาย
อ่าว่าแบบ เขาสามารถแก้ไขปัญหาได้ ได้ดีคือช่วงแรกที่รับปัญหามาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาเบาๆเนี่ย เขาก็จะเป็นออกออกแนวแบบว่าโวยวายไว้ก่อนเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ผมก็จะเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่พอมันปัญหาที่หนักที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยผมจะแบบจากไม่เป็นไรมันจะเริ่มแบบเฮ้ยมันเป็นไรแล้วว่าไปก่อนดีกว่าปึ๊บแต่ในขณะเดียวกันเขาจากโวยวายโวยวายปั๊บก็จะพลิกกลับมาเป็นแบบ โอเคงั้นเราแก้นี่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 
ประทับใจมากที่สุด น่าจะเป็นความสม่ำเสมอของพี่อั๋นนะคะ คือคือจากที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรไว้เลยอ่ะ
กัดฟันพูดน่าดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ จากที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรไว้เลยพี่เขาเป็นยังไงคือก็จะเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะคะ
อืม
แล้วก็คือเขาดูแลเราได้ในเรื่องทุกๆเรื่อง
ถ้าคนหนึ่งพูดคนหนึ่งก็ต้องฟัง
มีเหตุผลใช้เหตุผล
สลับกัน คือบางทีเนี่ยบางทีพอมันมีอารมณ์ขึ้นมาแล้วเราก็คิดว่าเรามีเหตุผลในขณะเดียวกันเขามีอารมณ์ขึ้นมาเขาก็คิดว่าเขามีเหตุผลต่างคนต่างคิดว่ามีเหตุผลเพราะฉะนั้นจะ
อืม
จะจะคิดว่านั่นก็มีเหตุผลเธอก็มีเหตุผล ปังพับอย่างนั้นนะถ้าชนกันก็คือพัง ผมก็ใช้วิธีอ่าโอเคงั้นเลี่ยงไปก่อนหนี หนีไปตั้งหลักก่อนให้มันเออเย็นๆลงมาหน่อยก่อน จะร้อนก็ปล่อยร้อนไปโอเคผมก็เย็นก่อน เดินหนีไปสักพักหรือว่าสักพักเขาก็เหมือนกันทีผมร้อนๆขึ้นมาเขาก็เดินหนีลงมาข้างล่างหรือว่า ทำอะไรให้มันเย็นๆแล้วอ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงมาคุยกันใหม่